ค่ะเกศินี อุ่มเอิบวันนี้มารีวิวพาสต้าโฮลวีตกับพาสต้าธรรมดาความแตกต่างคืออะไรและให้ประโยชน์อะไรบ้าง กี่ครั้งแล้วที่เราสงสัยว่าทั้งอาหารเป็นประโยชน์ต่อเรามีความแตกต่างอะไรกับคนที่ไม่ใช่มักกะโรนีก๋วยเตี๋ยวหรือสปาเกตตี้เป็นอาหารที่พบได้หลายชนิดและปรุงได้หลายวิธีในบทความนี้เราจะจัดการกับปัญหา ของพาสต้าโฮลวีตกับพาสต้าธรรมดาเพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงซื้อความหลากหลายอย่างใดอย่างหนึ่ง ประโยชน์ของอาหารทั้งตัวเมื่อเรานึกถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารที่คุณนึกถึงแทบจะใน ทันทีคือเมล็ดธัญพืชแรงจูงใจเราอธิบายไว้ด้านล่าง ช่วยปรับปรุงการขนส่งของลำไส้และป้องกันอาหารท้องผูก ประโยชน์เหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในการบริโภคไฟเบอร์ทำให้กระบวนการอพยพเร็วขึ้นเพิ่มความถี่ในการเข้าห้องน้ำอุจจาระมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีความสม่ำเสมอน้อยลงเพิ่มความรู้สึกอิ่มอาหารที่มีเส้นใยสูงป้องกันน้ำหนักเกินและโรคอ้วนอาหารทั้งหมด มักจะมีแคลอรี่น้อยกว่าในปริมาณที่เท่ากัน ป้องกันภาวะไขมันในเลือดสูงโรคนี้เป็นผลมาจากคอเลสเตอรอลส่วนเกินในเลือดวิธีหนึ่งในการควบคุมคือการรับประทานอาหารที่ไม่เต็มเมล็ดเนื่องจากไฟเบอร์ช่วยให้การดูดซึมคอเลสเตอรอลน้อยลง ความแตกต่างระหว่างพาสต้าโฮลวีตกับพาสต้าปกติเมื่อเราไปที่ร้านขายของชำและดูบริเวณที่วางพาสต้าเรามักจะพบสองพันธุ์ที่แตกต่างกันมากพาสต้าโฮลวีตและพาสต้าปกติอะไรคือความแตกต่างต่อไปเราจะพัฒนาหัวข้อของพาสต้าโฮลวีตกับพาสต้าธรรมดาพาสต้าโฮลวีตกับพาสต้าธรรมดาพาสต้าปกติเป็นตัวแปรที่รู้จักกันดีที่สุดและมีการบริโภคมากที่สุดในโลกส่วนใหญ่ทำจากแป้งที่ ผ่านการกลั่นและบางครั้งก็อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและวิตามินบีอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงคุณค่าทางโภชนาการของพาสต้าข้าวสาลี หลังนี้ส่วนใหญ่ทำจากโฮลวีตที่มีจมูกข้าวและรำ รวมถึงส่วนประกอบอื่นๆส่วนประกอบทางโภชนาการของพาสต้า เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างพาสต้าโฮลวีตกับพาสต้าปกติก็เพียงพอที่จะวิเคราะห์องค์ประกอบโภชนาการของแต่ละคนด้วยประการฉะนี้พาสต้าโฮลวีตที่ให้บริการ 56 กรัมมี 180 แคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 39 กรัม โปรตีน 8 กรัม ไฟเบอร์ 7 กรัม และแร่ธาตุ เช่น แมกนีเซียม เหล็ก และสังกะสี ตอนนี้พาสต้าปกติที่ให้บริการแบบเดียวกันมีแคลอรี่ 200 คาร์โบไฮเดรต 42 กรัม โปรตีน 7 กรัม ไฟเบอร์ 3 กรัม และธาตุเหล็กเล็กน้อย แต่ไม่มีแมกนีเซียมหรือสังกะสี ประโยชน์ของพาสต้าโฮลวีต การบริโภคพาสต้าข้าวสาลีแทนที่จะเป็นสีขาวมีประโยชน์ที่สำคัญบางประการซึ่งเราจะอธิบายในส่วนนี้ให้แคลอรี่น้อยลง ตัวแปรนี้ไม่มีไขมันซึ่งช่วยให้มีแคลอรี่น้อยลงกว่าพาสต้าแบบดั้งเดิม ด้วยวิธีนี้คุณสามารถกินได้มากขึ้นโดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะส่งผลต่อสายงานของคุณในภายหลัง ปรับปรุงการย่อยอาหารในบรรดาสารประกอบของมันคือรำข้าวซึ่งช่วยเพิ่มการขนส่งของลำไส้ป้องกันอาหารท้องผูก เราจะรู้สึกสบายขึ้นและเราจะขจัดความรู้สึกหนักท้องนั่นออกไป แหล่งพลังงานที่ดีต่อสุขภาพพาสต้าโฮลเกรนยังคงเป็นแหล่งที่มาของคาร์โบไฮเดรตทำให้เป็นอาหารเพิ่มพลังงานให้สารอาหารต่างๆ มีวิตามินอี สารต้านอนุมูลอิสระไฟเบอร์โปรตีน และไขมันที่ดีต่อสุขภาพในปริมาณมาก ร่างกายของคุณจะชื่นชอบอาหารเสริมประเภทนี้จะทำให้คุณรู้สึกแข็งแรงและมีสุขภาพแข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรค การบริโภคพาสต้าโฮลวีตที่ปรุงสุกบ่อยๆ สามารถทำได้ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังดังกล่าว เป็นโรคหัวใจเบาหวานชนิดที่ SNUMS และปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารแม้จะมีทุกสิ่ง แต่การรู้ประโยชน์เหล่านี้ไม่สามารถเป็นข้อแก้ตัวที่จะกินเข้าไปทุกวันโปรดจำไว้เสมอว่าพาสต้าไม่ควรรับประทานมากเกินไป ในทำนองเดียวกันไม่ว่าจะดีต่อสุขภาพแค่ไหน ก็ไม่แนะนำให้ทานคู่กับซอสที่มีไขมัน เราจะลดคุณสมบัติทั้งหมดลง ในทำนองเดียวกันควรสังเกตว่าไม่เพียงพาสต้าข้าวสาลีให้ประโยชน์ต่อสุขภาพและอื่นๆอีกด้วย แป้งทั้งหมดอาหารเช่นขนมปัง พาสต้าปกติไม่สามารถมองเห็นได้หรือไม่ เมื่อคำนึงถึงสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด ดูเหมือนชัดเจนว่าเราควรใส่ไฟพาสต้าปกติและวางเดิมพันในอินทิกรัน แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น หลายคนไม่ชอบอย่างหลัง ดังนั้นพวกเขาสามารถบริโภคแบบดั้งเดิมได้อย่างมีสุขภาพดีโดยคำนึงถึงข้อกำหนดบางประการในหมู่พวกเขาคือการควบคุมส่วนต่างๆและรวมเข้ากับอาหารที่ดีต่อสุขภาพเช่นผักซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งอาหารสุขภาพสุดท้ายโปรดทราบว่าแม้จะมีประโยชน์พาสต้าข้าวสาลีอาจก่อให้เกิดปัญหาได้หากคุณโหลดคาร์โบไฮเดรตใหม่ก่อนการแข่งขันในกรณีนั้นเพิ่มเนื้อหาเส้นใยอาจทำให้ปวดท้องและทำให้เกิดอาการปวดระบบทางเดินอาหารได้ขอบคุณมากค่ะ กดติดตาม Subscribe น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กน้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักน้องเกศินีเยอะรักน้องเกศินีนานๆขอบคุณมากค่ะ